ใกล้ๆหมูกรอบ นี่หมูกรอบนะคะทำเองจ้า ทำครั่งแรกที่ประสบความสำเร็จ ทำให้ลูกชายกิน
ชิมหน่อยครับ ชิมหน่อยครับ
ใจเย็นๆนะคะ ทำหมูกรอบทีนี่ เหมือนเปิดศึกเลยค่ะระเบิด ระเบิดระเบ้อเลยค่ะ ต้องใช้ฝาหม้อปิดหน้าแทบแหกค่ะ
นี่ขนาดเนื้อหมูยังกรอบอ่ะ
นี่จ้าอีกหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นนะฮะ โอ้โหอันนี้ใหญ่
ฟังเสียงนะคะ กรอบมาก ใครฟันไม่ดีไม่แนะนำนะคะ กระเด็นฟันหลุดได้ค่ะ